ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็แอดมิวก็อยู่ที่บ้านนะคะ มาถึงเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนตี 2 นะคะ ก็ตอนนี้กลับมาสุรินทร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มีแนวทางเอามาฝากนะคะ เป็นสูตรคำนวณของพี่อุทัยนะคะ ก็พี่อุทัยให้มาแล้วเนาะรอบหนึ่ง แต่วันนี้พี่อุทัยจะมาย้ำโค้งสุดท้ายให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขเพิ่มเติมให้อีกนะคะ คือเป็นตัวเลขความฝันนะคะของพี่อุทัยนะคะ เพราะว่าพี่อุทัยก็ได้โทรมาบอกแล้วเนาะว่าจะมาย้ำโค้งสุดท้ายให้ แล้วก็จะมาเพิ่มตัวเลขความฝันให้ มาแบ่งปันแนวทางเลขความฝันให้ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะโทรไปพูดคุยกับพี่อุทัยนะคะ แอดก็ต้องขอฝากช่องน้องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงาน อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆ จากช่องน้องมิว channel นะคะ เดี๋ยวเราโทรไปหาพี่อุทัยกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุทัย
ครับ ครับ สวัสดีครับมิว
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ฝันดีไหมคะ
ดีแล้วฮะ
ฝันดีไหมคะ
ฝันดีอยู่นะครับ ฝันดีอยู่ สำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายก็จะส่วนมากจะเป็นเลขความฝันแล้วก็เลขสูตรด้วยแหละ
ค่ะ
แต่มันถึงไม่ได้อยู่กับหลักสูตร มันก็อาจจะระหว่าง 6 กับ 9 เนี่ยมันก็เป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
เพราะว่าเคยตีลังกาบ่อยครั้งนะ
ตีลังกาบ่อยครั้งเลย
เคยตีลังกาบ่อยครั้ง สำหรับเลขวิ่งที่ให้ไปก็ยังเหมือนเดิมนะ มี 0 มี 5 มี 6
ค่ะ
นี่แหละ ตัวสำคัญมันคือ 6 กับ 9 นี่แหละ
อันนี้ 6 กับ 9 เนาะ เป็น 9 ก็ได้ เป็น 6 ก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะเขียนอย่างนี้เลย
ใช่ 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 สำหรับ เอาเร็วๆ แล้วนะ จับคู่
ค่ะ
จับคู่ก็มี 60
60 นะคะ 60 นี่เพิ่มเติมมาเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ 14
14
29
29
79
79
ของสุดท้ายก็มีอยู่สี่ชุด
สี่ชุด
รวมทั้งโค้ง รวมทั้งคลิปแรกก็มีสี่เนาะ
ค่ะ
ของสุดท้ายก็มี
มีเพิ่มมาอีกสี่
สี่ชุด
ค่ะ
โอเค แล้วเลขสามตัวนะ
ค่ะ
เลขสามตัว 514
514 ค่ะ
สำหรับเลข14เป็นเลขความฝันนะ
โอ้สำหรับเลข14เป็นเลขความฝันนะคะ
ใช่เลข14เป็นเลขความฝันแล้วก็29นี่ก็เป็นเลขความฝันเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าในเลขวิ่งมันไม่มี9มันมีแต่ 6ก็คิดว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันแน่นอน
ค่ะ ค่ะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันค่ะเพราะว่า มาอย่างนั้นประจำเลย
ใช่ ตัวที่ จะเน้นให้โค้งสุดท้ายนะคือ 14
ค่ะ 14
29
29ค่ะ
แล้วก็ 06
06
เฮ้ย60 0
60 60 14 29
ใช่ถูกต้อง
เน้นสามชุดพอรอบแรกเน้นให้2ชุดเนาะ05กับ15
ใช่ใช่
รอบนี้เน้นมาแน่เนาะพี่อุทัยงวดนี้
ผมคิดว่ามาแน่นะงวดนี้เพราะว่ามันฝัน มันก็ฝันดีมากอ่ะ
ค่ะ
แต่เลข14นี่มันฝันแบบ มันไม่อยากบอกความฝันไงมันฝันแบบอะไรไม่รู้
ค่ะ แต่ฝันดีเนาะ
ใช่มันฝันแบบ มันพูดยากอะเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ รู้แต่ว่า
ฝันแบบ
ฝันดี
ลับๆอ่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับ14มันไม่มีอะไรหรอกมันก็มีเกี่ยวกับผู้หญิงกับผู้ชายแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ใช่ความฝัน แล้วก็29 92เนี่ย
29 92ก็อย่าลืมเนาะเลข6กับเลข9ตัวเดียวกัน
ใช่ใช่
สำคัญมากอันนี้
ต้อง
ให้ท่านผู้ชมไป พิจารณาดูนะคะสำหรับเลขความฝันของพี่อุทัยก็มี14กับ29เนาะ เพิ่มเติมมา เลขความฝัน
ครับผม
ก็ตรงกับความฝันของเอสด้วยของเอสก็มี29เหมือนกันกับพี่อุทัย
ก็มั่นใจนะมั่นใจนะเนี่ยเลขชุดนี้นะ
29 ค่ะ
เลขชุด โค้งสุดท้ายนี่มั่นใจมาก
ค่ะ มั่นใจ
โค้งแรกคลิปแรกก็มั่นใจเหมือนกันแหละแต่ มัน โค้งสุดท้ายนะมันจะมั่นใจมากกว่า
ก็หนูเอามารวมกันเลยกับ คลิปแรกไอชุดแรก มาเพิ่มรวมกันให้
เออ รวมกันเลย
ค่ะ
รวมเป็น8ชุดเนาะ
ค่ะเป็น8ชุดเลยค่ะ
เป็น8ชุดเลขก็มากอยู่นะแต่ก็ให้ FC เลือกซื้อเอานะ
เนาะเลือกซื้อเอาชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้น หรือ
ใช่ใช่เพราะว่าเอา เฉพาะตัวเน้นก็ได้
ตัวเน้นก็มีไม่กี่ชุด ตัวเน้นมี
ตัวเน้นก็จะมีประมาณ5ชุด
5ชุดค่ะ แล้วก็มีสามตัวอยู่
เนาะประมาณห้า
สี่ชุดพี่อุทัยสามตัวเน้นมีเน้นให้ไหมพี่อุทัยสามตัว
ใช่ สามตัว เออคลิปแรกมันมีตัวไหนมั่งอ่ะ
คลิปแรกมี00056 059และก็208แล้วก็มีเมื่อกี้อีก514
514นี่คือเป็นตีจากความฝันโดยตรงเลย
อืม เน้น514เนาะพี่เนาะ
ใช่
ค่ะเน้น514สำหรับเลขสามตัว
อ่า ก็มีแค่นี้นะ
ค่ะ
โค้งสุดท้าย
ค่ะมั่นใจเนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่อุทัย
มั่นใจครับมั่นใจ100%
เนาะมั่นใจ100%มาแน่นอนฝันดี
ครับ
เลขชุดก็
ก็ดีมาก แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านจงพิจารณาเลือกซื้อเอา
ค่ะ
เพราะว่าเคยปล่อยไปแค่6ชุด มาวันนี้มันมี8ชุด
นี่เลขความฝันมาเพิ่มเติมเนาะ
ใช่เลขความฝันมันมาก
ค่ะ
เลย ถ้าไม่ให้ก็กลัวมันจะ เสียโอกาส
เสียโอกาสเนาะเดี๋ยว
กลัวมันออก
เก็บไว้คนเดียวอีก
ใช่ อ่ามาแค่นี้นะนี้นะ
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณพี่อุทัยมากนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับช่องน้องมิว channel นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ